สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงการทำปลากัดกาแล็คซี่มุกทอง คือเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วผมได้เคยทำสีนี้ออกมานะ แต่ในช่วงนั้นน่ะสีนี้ยังไม่เป็นที่นิยมนะครับ ผมจึงไม่ได้ทำต่ออาในการทำปลาขายนั้นนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือต้องดูกระแสความนิยมในช่วงเวลานั้นๆด้วยนะอ่ามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับกาแล็คซี่มุกทองเนี่ยเป็นปลาที่มีการลอกสีเป็นหนังดำแต่ตัวเกล็ดมุกเนี่ยเป็นสี copper การทำปลาสาย copper เนี่ยจริงๆแล้วมันก็จะมีลอกสีออกมาเป็นหนังดำอยู่แล้วนะครับ แต่การเดิน pattern ของเกล็ดมุกเนี่ยมันไม่ได้กระจายตัวหรือว่าเป็น mark แผ่นแบบสายปลากาแล็กซี่นะ สิ่งที่เราต้องการทำก็คือเกล็ดมุกเนี่ยเป็นสี copper นะครับ แต่ pattern หรือว่า mark สีเนี่ยเราต้องการในรูปแบบของกาแล็กซี่แน่นอนครับกาแล็กซี่มุกทองเนี่ยจึงเกิดขึ้นมาจากปลาสองสายนี้นั่นเอง เริ่มต้นให้คุณนำปลาสาย copper มาเข้ากับกาแล็กซี่ดำ จากนั้นในรุ่นลูก เอฟ หนึ่ง เราจะได้ปลาที่มีเกล็ดสีเขียวหรือสีน้ำเงินออกมา ให้คุณเลือกตัวที่มีการลอกสีเป็นหนังดำไปเข้ากับสาย copper อีกทีนะครับ จะได้ลูก เอฟ สอง ออกมา เป็นสี copper สีเขียว สีน้ำเงิน ในชุดนี้เนี่ยให้คุณเลือกตัวที่ลอกหนังดำแต่มีเกล็ดมุกเป็นสี copper ไปเข้ากับสาย copper อีกที หรือถ้าหากในคอกเนี่ยมีลอกหนังดำเป็นสี copper ทั้งตัวผู้และตัวเมีย คุณก็สามารถเอามาเข้ากันเองได้นะครับ คุณก็จะได้ลูก เอฟ สาม ออกมาเป็นสีกาแล็กซี่มุกทองแล้วครับ แต่ทั้งเนี้ยขึ้นอยู่กับว่าต้นสายที่คุณใช้ในการทำเปอร์เซ็นต์ลอกดีหรือเปล่านะครับ ถ้าเปอร์เซ็นต์ลอกน้อย คุณก็อาจจะต้องทำในรุ่น เอฟ สี่ เพื่อย้ำสายให้มีการลอกดีขึ้นนะครับ สรุปเวลาในการไล่สายเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะใช้ประมาณ หนึ่ง ปีหรือมากกว่านั้นนะ เพราะการผ่าสายเนี่ยอาจจะทำให้ลูกปลาของคุณลอกช้าในรุ่น เอฟ หนึ่ง หรือ เอฟ สอง นะครับ ซึ่งในแต่ละรุ่นเนี่ยอาจจะต้องรอถึง สี่ห้า เดือนนะ กว่าจะรู้ว่าตัวไหนลอกและจะเก็บมาทำต่อนะครับ คุณลองชั่งน้ำหนักดูนะว่าจะไล่เองหรือจะซื้อมาทำเลยง่ายกว่า แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยผมอยากให้คุณทำสีที่ชอบมากกว่าทำตามกระแสนะครับ ถ้าคุณทำปลากระแสมันจะมาไม่นาน เดี๋ยวก็เลิกนิยม ถ้าคุณซื้อมาในราคาแพงแล้วกว่าจะทำขายได้เนี่ยบอกเลยครับว่าใช้เวลานานเหมือนกันนะ กว่าจะทำจำนวนออกมาได้ แล้วกว่าคุณจะทำจำนวนออกมาได้ กระแสก็เปลี่ยนไปแล้ว กลายเป็นปลาชนิดใหม่นะครับ ถ้าเพื่อนๆที่ต้องซื้อพ่อแม่พันธุ์ในราคาแพงก็ระวังขาดทุนกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ